ฮึบอื้อหือรู้เรื่องแต่ละดอกนิ้วมาโอ้โหดูดิ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมนะจ๊ะ
ลงปังปังปะดังลงเราตองตะรองทองทิ้งทองแทงทองแทงทองทองวาว <laughs> มาเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันกับเกม โอเปร่าเริ่มร้องเพลงให้ฟังนะ <laughs> ลงปังเอาอะ <laughs> วันนี้พาทุนมาที่ 845 นะจ๊ะ 800 ก็ขอไป bet ติ๊กตอกตารอกตอกแตก bet เจ็ดแล้วกันเพื่อนวิไม่เอาขอ bet แปดแล้วก็เป็น bet นำโชคของเรานั่นเอง ขอเริ่มต้นที่ bet แปดเลย จะสิบก็ไม่สิบจะห้าก็ไม่ห้าส้นตีนส้นมืออะไรไม่รู้เนี่ย <laughs> งงตัวเองเหมือนกันนะวิโอ้เอาหน่อยเพื่อน เคด้วย ว้าวเป็นเจ มีวายดิ สวยฮึบผ้าวิอย่าว่าวไหล อย่าว่าวไหลเด้อ ใครที่ชอบเล่นแบบ feature เออ เออ feature นะก็แล้วแต่สะดวกนะ แต่ว่าเราชอบกดเองเนี่ย มือเน่าๆของเราเต็มแผงแบบนี้แหละเพื่อน เออ จะบวกจะแตกจะแพงจะแดกจะดันอะไรก็ มือเราอะเพื่อนเข้าใจปะเราว่ามันคุ้มกว่านะสำหรับวิความคิดเรา เราว่า โอ้โหหน้าวอกไอ้วอกไอ้วอกโอ้โหไอ้วอกซอยหนึ่งเลยเพื่อนโธ่อะไรจะมาก็ไม่มา จะมีก็ไม่มีปะโถโหยบวกไปเลยดิ มันเคี้ยวละว้าย อะไรของเขาคะเนี่ยลองปัง อุ้ยโอ้แม่งนานๆทีจะมีธงโห กูดีใจจะตายฮึบโอ้โหสวยดอกนี้ไอ้เอ้ยอุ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 ้ยมันคืออะไร มันคืออะไรครับ สีแดงหูยมันคืออะไรอะอยู่ดีๆก็มาเฉยเลยอะเราตกกระตุย เราโมโหนะ แม่งว่าวไหลดีเราเพิ่มเบ็ดไปเลยแล้วกันแม่มันเขี้ยว เนี่ยมันทำไมมันว่าวหายแบบนี้วะเพื่อน ขอไปเบ็ด ไม่ใช่ ขอไปสักสามสิบหมุนสิ มือตัวเองมันว่าวหายวะวิจริง ๆ นะเพื่อน พอมันมา มันมาแบบปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังเฮ้ยเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม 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 มันจะมาดอกนี้แหละเราว่านะ เราว่านะ อุ้ย บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วฮึบโอ้โหมีวายว่ะสวยโอ้โหมีหน้าวอกว่ะสวยรองเท้ามาว้ายดูดี ดูดีเด้งดึงมีวายคู่ว่ะเพื่อน เอาดิครับฮึบโอ้โหรู้เรื่องไอ้หน้าวอกขยับมาโอ้ยเอาดิ เอาดิ มึงเอากับเขาดิ ไอ้สีแดง ไอ้ซุปเปอร์เทนว้ายโอ้โหเป็นเกมที่ลุ้นมันมาก บอกเลยไป bet ร้อยที่ครับ จังหวะนี้ เฮ้ยมันเพื่อนเนี่ย มันเป็นอะไรอะ มันโดนตุ่มอะไรหรือเปล่าวะ ใครไปโดนตุ่มอะไร เฮ้ยนี่มาแล้ว ดอกที่รอคอย มันจะมีธงมาก่อนเพื่อนเอ๋ยฮึบอื้อหืออะไรของมึงเนี่ย มาแค่นี้แล้วคือว้าวเลย <laughs> กูงงมาก bet ร้อย ขอไป bet เดิมแล้วกันอะห้าสิบ อีกสักหน่อย อุ้ย รอธงอยู่ เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนๆมันน่าจะดูดเราแล้ว ขอไปอีกสักนิดนึงถ้าไม่มาเราไปแล้วนะ ถ้าไม่มาเราต้องไปมีวายโอ้โห มีวายต่อเนื่อง โอ้โห ต้องมีวายต่อเนื่องสิวะ โอ้โห มี scatter ว่ะป๊าดปฏิโถปฏิถังกะละมังซักผ้าไปแปดหมุน รู้เรื่องฮึบโอ้โห มีธงแดงอืมไป เหนื่อยเลย นิ้วพะลอกกูเหนื่อยเลย โอเค ไอ้วอกมาสายสอง โอ้ย รู้เรื่องฮึบอื้อหือรู้เรื่องแต่ละดอก นิ้วมา โอ้โหดูดิ ดูมันดิ ดูแต่ละดอกมันดิว้ายไม่เบิ้ลมันมีแต่ตัวแพง ดูดิ มันมีแต่ตัวแพง ว้าไป ไอ้วอกมา โอ้โหอะไรของเขากันเนี่ยหมูอะไรของมึงวะ รู้เรื่องจริงนะฮึบโคตรโหดงิ้วโหดมาก โหดจริง เป็นเกมที่ชอบเล่นที่สุด ของค่ายพีจีนะจริงๆนะเพื่อน bet สามก็เคยเล่นมาแล้วนะ เริ่มต้น bet สามแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆโหยรู้เรื่องเลยนะงิ้วเนี่ยจริงๆของแท้ ของแท้แน่นอน ของจริงไม่ติงนางเอา มีวายสวยดิงึบเอาดูดีดูดีของจริงไม่ติงนางโอ้ยโอ้โหคิดว่าจะมีวายครู่ โหรู้เรื่องว่ะ รู้เรื่อง นิ้วรู้เรื่องจริงของแท้เลยนะจ๊ะแม่กูร้องเพลงทีเดียวนะบวกมาสองหมื่นหกอะเพื่อนๆอ่ะสำหรับวันนี้ก็พอกันแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้ายังไงก็ฝากติดตามช่องกันด้วยละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ.